สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลอีกแล้วนะคะวันนี้เนเน่มีคันนี้มานำเสนอให้ทุกคนเลยเพราะว่าลูกค้าถามหามาเยอะมากว่าเมื่อไหร่แคปราคาเบาๆจะเข้ามาจ้าเนเน่จ๋างบพี่นี่แบบประหยัดมากงบแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนะต้องคันนี้เลย NISSAN NAVARA จ้า NISSAN NAVARA คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะเอาไปเลยนะแรงๆได้สีดำด้วยนะคะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะตาไฟยังใสๆอยู่เลยใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะเหมาะมากๆเอาเข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะไม่เสียดายรถด้วยนะคะสำหรับคันนี้ราคาตัดสดแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเดี๋ยวเน่จะพาดูด้านข้างรถว่าคันนี้มันสวยขนาดไหนสีดำๆแบบนี้ต้องเห็นรอยขนแมวเห็นอะไรชัดใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบ ยังสวยๆอยู่เลยทุกคนยังสวยๆอยู่เลยแต่อันนี้นะคะน้องฝนตกฝุ่นนะจ๊ะฝุ่นนะจ๊ะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะคะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะ แม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยนะจาก nissan เลยนะคะยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะยางได้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ และด้วยความที่น้องเขาเป็นตัวสูงนะรุ่นนี้เขาเป็นตัวยกสูงนะทุกคนบันไดด้านข้างมีมาให้นะคะ ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันกระจกมองข้างนะคะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ด้านข้างนะคะที่จับประตูที่เปิดประตูนะก็เป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มีที่กันเล็บมาให้ด้วยเวลาเปิดก็ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยเล็บรอยนู่นนี่นั่นขูดข่วนรถนะคะให้ดูสีรอบๆคันระหว่างเดินมาสวยมากๆนะสวยมากๆและอย่างที่เนเน่บอกว่ายางใหม่สี่เส้นนะคะได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะอยู่ที่ด้านบนนะจ๊ะอยู่ที่ด้านบนนะคะ แม็กไลเนอร์สวยๆเลยไล่กันมาเลยนะคะไล่กันมาเลยแม็กไลเนอร์สวยมากๆร่องรอยการบรรทุกหนักเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีไม่มีเลยนะคะ แม็กไลเนอร์เดิมๆสวยๆจากโรงงานนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะรอยอาร์คยังมีอยู่นะจ๊ะเช็คด้วยนะเวลาซื้อรถมือสองนะคะรอยอาร์คจะยังต้องอยู่นะ อ่ะปิดค่ะ ให้ดูด้านหลังนะจ๊ะนี่ สวยมากนะคันนี้นะ เป็นตัว Caliber ตัวยกสูงนะคะ มาให้ดูด้านในกันหน่อยให้ดูด้านในกันหน่อยนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะโอ้เครื่องเสียงนะจ๊ะด้านหลังเห็นอย่างนี้เห็นนิ่งๆเป็น nissan แบบนี้ก็แอบแซบด้วยเครื่องเสียงอยู่เด้อแอบแซบด้วยเครื่องเสียงอยู่นะคะใครสนใจคันนี้นะคะรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยแคปเปิดได้ด้วยนะคะแคปเปิดได้ด้วยใช้งานกันได้ง่ายๆสบายๆนะจ๊ะขึ้นลงง่ายนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องต่อเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ ไป เว็บ เฮ้ยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะ กระจกมองข้างได้ปรับไฟฟ้าด้วยนะคันนี้นะขออนุญาตหาก่อน อ่ะอยู่ไหน อยู่นี่ ซุกซุกซุกบางคันเขาจะแบบเห็นตรงนี้ใช่ไหมแต่นี้อยู่นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ป่ะ เดี๋ยวจะพามาดูเดี๋ยวนี่จะพามาดู มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าห้องเครื่องคันนี้มันสวยหรือเปล่ามันสวยจริงไหมมันได้แบบดีจริงหรือเปล่าอย่างนี้ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ แขนสั้นค่ะ ไปบอหอดค่ะ ฮึบ โอเค นะคะ nissan เนาะที่ไอ้นี่ที่ค้ำเขาจะอยู่ด้านข้างนะคะ ฝากระโปรงเดิมห้องเครื่องเดิมนะคะคานหน้าเดิมๆสวยๆเลยนะคะ แผ่นสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์มอกนะก็ยังอยู่ครบนะคะยังอยู่ครบนะ แบตเตอรี่ของเหลวภายในเครื่องนะคะเปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยคันนี้มี เอ บี เอส นะคะคันนี้มี เอ บี เอส นะ ใครสนใจรีบโทรรีบติดต่อเข้ามารีบโทรรีบติดต่อเข้ามานะเพราะคันนี้ผ่อนเบามากผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยนะเจ็ดหรือหก หกด้วยไม่ถึงเจ็ดผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารีบโทรมาหาเนเน่เลยนะย้ำอีกทีว่ารีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยเพราะคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นและได้สีดำสวยๆด้วยนะคะได้เป็นสีดำสวยๆด้วยนะคะไม่อยากพลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้เนเน่เลยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้เนเน่เลยคันนี้ คุณพลาดไม่ได้จริงๆราคาเบารถสวยนะคะ รีบโทรเข้ามารีบโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วหรือถ้ามาอยากถ้ามาอยากถ้าอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะมาที่สาขาของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นสาขาอรัญหรือสาขาชลบุรีนะคะเนเน่ยินดีต้อนรับเลยจ้ะสำหรับวันนี้นะคะเนเน่ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้อย่าลืมนึกถึงเนเน่จ้ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ